คือสิแล้วอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อเนาะหลังจากที่ว่ามุงตัวนี้แล้วเป็นจังได เนาะทาง FC เพิ่นก็ลุ้นเอาแท้เอาว่าพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ลุ้นจนค่ำ
สิได้มุงบ่ติ
ลุ้นแล้วลุ้นอีกบ่ได้มุงจ้อย <laughs>
มื้อนี้ดึงไว้ก็บ่อยู่บ่
ดึงไว้ก็บ่อยู่บัดนี้แต่สิบอกให้สร้างว่าหยุดก่อนบ่ต้องมุงก็ยังห้ามไว้บ่อยู่นะมื้อนี้น่ะ <laughs> FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เพิ่นโทรมาพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะว่า หม้องทางขึ้นเฮือนบ่สิ่งนี้ มันคือกุดแท้ว่าซั่นเนาะกุมลุ่มอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีหน้าบ้าน
เออ <laughs> มันเป็นแบบโล่งๆที่อะนะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นแนะนำว่าให้ เฮ็ด ต่อออกมาพอดีเฮ็ดหัวคันไดขึ้นนี่ได้บ่ว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ถามความคิดความเห็น FC หลายๆท่านหลายคนลองเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะสมมุติว่าเฮาสิต่อออกมา พอดี ประมาณแมตรปลายนี่นะเนาะ
ประมาณเมตรปลาย
ประมาณแมตรหรือว่าเอาซัวไม้นี่ก็ได้นี่ ซัวไม้แป้นตัวนี้เนาะ ก็ออกมาแล้วก็ พอได้เฮ็ดฮ้าน คันไดขึ้นซี่อะนะ
ยังสิแวบๆอยู่บ่เซียน
ไงมันสิเป็นแบบใดว่าเซียน
FC เพิ่นแนะนำมา
เนาะว่าเซียนเนาะ ก็สิประมาณแบบนี้เด้อนี่เนาะ
แม่น เฮาบ่ต่อให้มันตรงกันให้มันตามอยู่ตามที่ก็ได้
นี่เนาะ
บ่ เอออยู่พี่เลย
นี่เนาะ
อยู่ประมาณนี้มันจังโยกขึ้นนิดนึงนี่
นี่พี่น้อง
ประมาณนี้นะ
เอาลาวๆนี่บ่ชื่อ
บ่มันต้องต่อแต่พี่ได้นี่
บ่ก็หมายว่าชุดมันได้ว่าเสียบ่ได้ชุดคนเดียว
เฮาต้องต่อแต่พี่ขึ้นไปนี่ต่อทางในพี่นะพ่อเนาะเฮาต้องบ่ต้องต่อทางนอกเนาะ
สอดเข้า
ต่อพอได้ไกล
พอดีใกล้อยู่นี่เลยนี่
นี่เนาะ
เออนี่แหละ
เออ
ปูแป้นอยู่หั่นแหละ
ปูแป้นนี่มาฮอดพี่เนาะ
เออแม่น
มากวมฮอดตัวนี้บ่
ฮอดประตูนี่แหละ
บานี้
ฮอดนี่เลยบ่
แม่น
กาดนี้เนาะ
เออฮอดนี่เนาะ โอ้ขึ้นมาทางมุมเทิงนี่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
เดียวบ่เห็นดาวบ่หัวแน่นอน โอ้โหบอกกันสบายดีเด้อ เดียวกันเป็นดาวนะหัวโลด
เป็นดาว
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะเป็น มุมทางเทิง
แม่บ่เห็นดาวเห็นดวงหยังเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะขึ้นมา ทางเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า ขึ้นมาทางเทิงนี่ก็แฮงงามพี่น้องเอ้ยเนาะทางเทิงพี่ ปาโตภาพมุมสูงพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่ขอบคงขอบข้างเป็นที่เรียบร้อยเนาะใส่ขอบข้างได้งามพี่น้องเอ้ย
เว้นไหน
ปีนก็คือได้แล้วบ่
ใครอยู่เดี๋ยวมันวิทย์ฝนไหม้เลย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาอีกวันนี้ก็ทางสร้างเพิ่น ลุยต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่น สิมุงตัวนี้บาดนี้เนาะ มุงทางนี้ ก็คือสิแล้วอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อเนาะหลังจากที่ว่ามุงตัวนี้แล้วเป็นจังได เนาะทาง FC เพิ่นก็ลุ้นเอาแท้เอาว่าพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ลุ้นจนค่ำ
สิได้มุงบ่ติ
ลุ้นแล้วลุ้นอีกบ่ได้มุงจ้อย
นี่ดึงไว้ก็บ่อยู่
ดึงไว้ก็บ่อยู่บัดนี้แต่สิบอกให้สร้างว่าหยุดก่อนบ่ต้องมุงก็ยังห้ามไว้บ่อยู่นะมื้อนี้น่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เนาะทั้ง น้าเฒ่าพ่อเพิ่นสร้างกับเพิ่น ทางน้ำต่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาเห็นนั้นว่าน้ำบ่สิงคักโลด โอ้ให้ทางเฒ่าพ่อเพิ่นทางต่อเลย
สบายดีเด้อเนาะเด้อสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีว่าเสียงคนรอ
โดยสบายดีเด้อบ่ได้มีในไข่คาย่องได้
อันน่ะ เปลี่ยนกันก็ได้อันตัวลุ่มนะเปลี่ยนกันก็ได้
<laughs> เออ เอาไปช่างเปลี่ยน
บ่
<laughs>
<laughs>
เราขึ้นผู้เดียวเราเลยบ่
เออ ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลาะเบิ่งทางหลังก่อนเนาะเป็นจั่งใด
โดยเราเบิ่งดู
เจาะน้ำทางนั้นเนาะ
โอ้ได้แผ่นหนึ่งกับผมแผ่นหนึ่งเนาะได้เนาะ
แผ่นหนึ่งอยู่เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมีทาง FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เพิ่นโทรมาพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะว่า หม้องทางขึ้นเฮือนบ่สิ่งนี้ มันคือกุดแท้ว่าซั่นเนาะกุมลุ่มอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีหน้าบ้าน
เออ <laughs> มันเป็นแบบโล่งๆจี้อะนะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นแนะนำว่าให้ เฮ็ด ต่อออกมาพอดีเฮ็ดหัวคันไดขึ้นนี่ได้บ่ว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ถามความคิดความเห็น FC หลายๆท่านหลายคนลองเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะสมมุติว่าเราสิต่อออกมา พอดี ประมาณแมตรปลายนี่นะเนาะ
ประมาณเมตรปลายพอดี
ประมาณแมตรหรือว่าเอาซัวไม้นี่ก็ได้นี่ ซัวไม้แป้นตัวนี้เนาะ ก็ออกมาแล้วก็ พอได้เฮ็ดฮ้าน คันไดขึ้นซี้นะ
ยังสิแวบๆอยู่บ่เสีย
ไงมันสิเป็นไปได้ว่าเสียน
FC เพิ่นแนะนำมา
เนาะว่าเสียนเนาะ ก็สิประมาณแบบนี้เด้อนี่เนาะ
แม่น เฮาบ่ต่อให้มันตรงกันให้มันต่ำอยู่ต่ำที่ก็ได้
นี่เนาะ
บ่ เอออยู่พี่เลย
นี่เนาะ
อยู่ประมาณนี้มันจังโยกขึ้นนิดนึงนี่
นี่พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้นะ
เอาลาวๆนี่บ่ชื่อ
บ่มันต้องต่อแต่พี่ได้นี่
บ่ความหมายว่าชุดมันได้ว่าเสียบ่ได้เอาชุดคนเดียว
เฮาต้องต่อแต่พี่ขึ้นไปนี่ต่อทางในพี่นะพ่อเนาะเฮาต้องบ่ต้องต่อทางนอกเนาะ
รถเขา
ต่อพอได้ไกล
พอดีกายอยู่นี่เลยนี่
นี่เนาะ
เออนี่
เออ
ปูแป้นอยู่หั่นแหละ
ปูแป้นนี่มาฮอดพี่เนาะ
เออ
มากวมฮอดตัวนี้บ่
ฮอดประตูนี่แหละ
บาดนี้
ฮอดนี่เลยบ่
แม่น
กาดนี้เนาะ
เออฮอดตัวนี้เลยนี่คันไหลกาดคันไหลกาดหัน
ข่อยเนาะ
เออ
ได้
ว่านี่ข่อยคิดว่าเราสิต่อออกแล้วว่าข่อยเห็นไม้กาดนี่
อ๋อ
ข่อยว่าคนสิต่อบนคันใดบ่
นั่นแหละจังว่าเดี๋ยวก่อนเฮาสิเฮ็ดก็ถามความคิดความเห็นทาง FC ก่อนน่ะนะว่ามีผู้ใดเห็นดีนำกันเบิดซุคนบ่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ติ
เออเพราะว่าความคิดหลายคนหลายความคิดเนาะว่าที่ว่าฟังความผู้หนึ่งผู้เดียวก็บ่ได้เนาะสมมุติว่า อันนี้น่ะตอนแรกเฮาก็ว่าสิบ่ได้เฮ็ดได้
ตอนแรกก็สิเฮ็ดขั้นใดเลยเนาะ
แต่ว่าสิเฮ็ดขั้นไหลขึ้นเลย
ขึ้นมานี่เลยพี่น้อง
เลย
กับทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้เฮ็ดซี่อะนะแต่วันนี้ผู้เพิ่นเบิ่งงั้นหลายคู่หลายคนคือว่าแหละหลายคนหลายความคิดแม่นบ่ล่ะเนาะ แล้ววันนี้เพิ่นอยากให้ต่อออกบัดนี้อยากให้ต่อออกมาพอดีแป้น1สู่1ขึ้นนะคือ
ซ้ำนี่ได้เนาะ
ส่วนตัวนี้แหละเอาซ้ำนี้แล้วแหละนี่
ซ้ำนี่เนาะ
ต่อมาฮอดหน้าของข้างในนี้แล้วก็เฮาใกล้ข้างในขึ้นทางนี้บัดนี้
แม่น
แม่น
คักได้
ตัวนี้เฮาก็เฮ็ดเป็นลูกเป็นอ้อมเลยบัดนี้
ติ๊กเนาะ
เป็นไม้พนักเอาซี่นะ แล้วมันสิบ่เฮ็ดตุกโลกอยู่บ่ เจ้าว่ามันสิงามอยู่บ่
ว่าแล้วคิดเบิ่งเอาแล้ว
กะสิคือวันเอามาหน่อยนึงบ่เนาะ
ฮะ
มาพี่มา
แต่ว่ามันก็สิงามอีกบ่ว่าเพียงประตูเลย
ก็เฮาลอง
นี่ได้บ่
อันนั้นคิดพิจารณาเบิ่งคักๆก่อนก็ได้
อันนี้ก็เฮ็ดเสาเนาะซึ่งว่ามีการ
บ่เสาก็เอาตัดไม้ตัวนี้นี่สองอันนี่
สองอันนี้ได้ใส่ จักสองเสา
มันสิเป็นแบบอยู่ซี่นะนี่
สองเสา สองเสาเนาะ
ตัดมาสิ
มันสิเฮ็ดเป็นห้านออกแบบสังเกตบ้าน
สี่เหลี่ยม
ทางบ้านประตูโจยหั้นนะเห็นบ่บ้านประตูโจยสิมีคันไดแถวแถวบ้านประตูโจย
สี่เหลี่ยม
มีแบบสิเฮ็ดกรอบมาแม่น
เป็นคอกๆกันนะ
เป็นคอกเนาะ
เพราะสมมุติว่าเฮาเฮ็ดไปซี่มันก็สิงามไปอีกแบบนึงเพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นประตูตึ้มทันทีแล้วนะ
แม่นเฮาสิได้
ก็ได้คือกันก็ว่าสิเฮ็ดแบบนี้ก็
แม่นบ่บ่สิงมักแบบใด
เห็นดีแล้วบ่ว่าสิ่ง
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้แล้ววะ
แล้วแต่บ่เจ็ดให้
เราบ่ได้ยากก็ล่ะ เอาจริงเราบ่ได้ยาก
คือเจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้กาดที่ก็เอาไปสิเลย
บ่มีคันใดก็เต้นขึ้นเลยเราอ่ะ
เห็นบ่
เออ ไปได้ก็ได้
แล้วแต่เพิ่
แล้วแต่เพิ่นแล้ว
แล้วอ่ะ
นน่ะ
พี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้เลือกแล้วแต่เพิ่น
อืม
แล้วก็บ่ได้เลือก
งามบ่บ่สิง
อื
งามคักบ่บัดนี้
ม
เบอร์หนึ่งเลยเนาะ
เบอร์หนึ่ง
นี่แหละแล้วว่าถ้าว่านั่นก็สิเฮ็ดก็ซ้ำไม้แป้นนี่ก็ได้นี่พอดีงามเลย
เอาสบายดีเด้อว่าสิ่งเด้อ
เพราะว่าไม้แป้นนี่เฮาก็ยังเหลือส่วนมันยังเหลือหลายอยู่แล้ว ปูขึ้นไปนี่ก็ได้แล้วนี่
แล้วก็พิจารณา
มันก็ใช้ไม้บ่ได้หลายตัวแล้วว่าเนาะพ่อเนาะ พอบ่พอบ่ก็ พออยู่เนาะ
เหลืออีก
ถ้าว่านั่นก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าถามหลาย
มันก็งามอีกแบบเด้
เด้อและถามหลายคู่หลายคนเบิ่งก่อนน่ะนะ
แต่ว่าต้องถามความคิดความอ่านเนาะบ่คือกันพี่น้องเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง FC
มันจะเป็นคอ
ขอคอมเมนต์ช่วยกันนะพี่น้องเด้อเนาะเห็นดีนำบ่เนาะ
กว่าซี่นี่ มันจะเป็น ปึ๊บมานี้เนาะ
แต่ว่าเห็นดีนำก็
ปึ๊บมานี้แล้วก็ตรงมานี่นิดนึงแล้วก็ซัดขึ้นนี้พี่น้องมันเป็นสี่เหลี่ยมนะว่าอะไรกะ
คอมเมนต์มา โดย
เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ปูแป้นไล่ไปแล้วก็ให้ลายกาดมาทางนี้
แล้วก็ขั้นไรก็อยู่ประมาณเนาะกา
ให้ลายกาดมาพี่เลยประมาณ
นี่
บ่ได้ยากประตูเลย
3 ขั้น ประมาณ3ขั้นนี่แหละ
ไหลงามคักซ้ำ
พี่น้องเนาะก็คอมเมนต์มา
และทางนี้นะเฮาบ่ต้องเฮาบ่ได้เฮ็ดออกมาพี่เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเฮือนครัวเด้ทางนี้
แม่น
ให้มันกว้างเด้
ว่าได้อยู่โตมันสังกะสีแล้วมันลดลงหัน
โอ้ทางสร้างเพิ่นขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวเพิ่นขึ้นแบบไรนี่
นี่ว่าจะนี่
ฮะ ข่อยอยากขึ้น
ว่าจะขึ้นได้
ไปเบิ่งมุมสูงก่อน
ค่อยขึ้นสูงบ่ได้ขาสั้น
ได้บ่นี่ เฮ้ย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 
แม่เราเคยขึ้นอยู่ โอ้ อะไรมาเสียได้ขาสั้นได้
อ่ะ
บันไดแห้งน้อยอยู่
เอออะไรน้อยอยู่เนาะ โอ้โหคักอยู่เด้อขึ้นมาเทิงพี่
ระวังเด้อใส่แว่นตาซับ
<laughs> ยังบ่เห็นมองเหยียบเลยติสลุดแพงไงเนาะ โอ้
แสนบ่แสนขอบ่ขึ้นดอกไป
โอ้คือเจ้าใครอยู่บ่ขึ้นมาก็ฮอดพี่เลย
แน่
เนาะ
ขึ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สูงสูง
โอ้เอาสิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข่อยแห้งสูงกว่าแซนเด้อโอ้
เออเนาะเอาก็สูงคือกัน
มีแต่ผู้มือยาวนี่เนาะ <laughs> โอ้
ยื่นทางซีอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็บ่ได้ขึ้นไป
บ่ฮักบ่นี่เนาะ
ได้ระวังได้
บ่ฮักบ่นี่ ปอโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้องถือกับตีนะบ่แทนก็คือ
ทางอัน
ตีมีแอวนำ
<laughs> โอ้
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เอาแอนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่กทาง สร้างมันก็เจาะน้ำบาดาลต่ออยู่ทางบ้านสร้างบ่พี่น้องเอ้ยใส่ตึมๆอยู่เนาะ อึ๊บ ฮะ
เอาได้มา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ดูเลยพี่น้องว่าสิ
คือขาชันแท้นี่
แม่สร้างเพิ่นย่างบ่ได้คือเจ้าได
ฮะ
เพิ่นย่างบ่ได้คือเจ้าได
วันนี้ <laughs> วันนี้ยางกันนี่ว่าซะ
เพิ่นบ่ได้คือเจ้าเด้อเพิ่นรวยๆมาเลย
คนละแบบเลยเนาะ โอ้ยคือขาชันแท้นี่ใช่บุญ
เอ้าเนาะ
ตัดสูงว่าบ่แทน
อ๋อ มันคือโล่งแท้นี่
ว่าสาลีได้บ่ขึ้นบ่
ขึ้นอยู่ยากความสูงเลย
เรื่องความสูง
โดย
ปอพี่น้องเอ้ยเนาะ คักอีหลีนี่เนาะ
โอ้ยนะกับการบ่หัว้
โอ ขึ้นมาทางมุมเทิงนี่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
เดียวบ่เห็นดาวบ่หัวแน่นอน โอ้บอกกันสบายดีเด้อ เดียวกันเป็นดาวเนาะหัวโลด
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะเป็น มุมทางเทิง
แม่นบ่เห็นดาวเห็นดวงหยังเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะขึ้นมา ทางเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า ขึ้นมาทางเทิงนี่ก็แฮงงามพี่น้องเอ้ยเนาะทางเทิงพี่ ปอตัวภาพมุมสูงพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่ขอบคงขอบข้างเป็นที่เรียบร้อยเนาะใส่ขอบข้างได้งามพี่น้องเอ้ย โต คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ
เอามาตอนนี้ช่วยยากความสูง
เฮ้ยพ่อขึ้นมาพร้อมกันข่อยลงก่อน
ยัง
ข่อยลงก่อนจะขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้ ไม่ชักนั่น
ว่าเนาะไม่ฮัก
บ่ข่อยลงก่อน
โอ้ยอย่าไปฮักว่าฉันว่าแทน
ลงก่อนลงก่อน ข่อยลงข่อยสิลงก่อนเจ้าจะขึ้นมา
แม่มันยากตัวนี้มัน
เอาลงก่อนได้
ลงเฮ็ดหยัง
โอ้ยบ่ได้อย่าไม่หักนี่
อย่าหน่อย
<laughs> ลงก่อนไหม
โอ้ย
พวกแน่ แน่ลงไปทางบริโล่งโล่งอยู่เนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึง
โอ้
ลงเนาะ มุมสูงพี่น้องเนาะแขนยาวบ่เซ็ตแขนยาวเอาข่อยกะ พี่น้องเด้
มันเป็นตาย่านกันแล้วเนาะแน่ลงไปเราเป็นโล่งอยู่เนาะ
บ่สูงปานใด 3 เมตร
ต้องขาสั่น
ไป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 ลงไป
ลงก่อนพี่น้อง
จ้างขาออกมันจะบ่ยาก
บ่เซ็ตตอนนี้คือตั้งฟ้าเจ้าบ่ต้องแล่นลงขี้ดิน
ฮะ
อย่า
<laughs>
ทุ่มเทเดี๋ยวเรามาเสียเจ้ากันนะ
ไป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 
ไปไป
โอ้ ตัว ว่าอยากขึ้นอะมุมสูง กล้องก็จะไปทางไหนวะ โอ้ยย่านเด้ ขาชัน เนาะ โอ้แนมลงไปข้างล่างเลยเป็นโล่งๆอยู่เนาะ
ขาสั่นได้
เออ
สับเธอออกเจ้าหรอบ่
โอ้ย
ไหลขย่อยเนาะ
ย่านเลยพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ต้องขึ้นไปเบิ่งมุมสูง งามๆ คักๆ
ไปกวดแล้ว
คักๆเนาะ โอ้ย หายใจมอนแล้วบาดนี้
ได้ไหนขึ้นไปที่นี่
โอ้ขาชัน
ขาสั้นเกือบบ่รอดบ่กินนี่
เกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อสบู
เลยสบายดี
เพิ่นขึ้นไปกวดงานบ่เมื่อกี้นี่นะ
คักอีดิ
ขาสั่น ขาส่งบ่สั่นหรือว่าขาสั่นจะตก
สั่นสั่นนั่นตก
เออ สั่นตกนะพี่น้อง
สั่นแล้วบ่คือสั่นขา
เออ
เอ้า
เพราะก็เป็นตาย่านนี่ไปเฮาขึ้นไปเทิงเด้อน่ะ
แม่นั่นแหละ
บ่มันเป็นโล่งๆน่ะมันบ่มีแนวค้ำน่ะมันโล่งๆอย่างมัน
เพราะว่ามันห้อง
เออมันห้องโล่งเด้บัดนี้ ก็เฮายืนอยู่ใกล้เสาก็ยังบ่ย่านปานใดดอก
ก็คือขึ้นไปรถ
เออ
มันลงทางกลางเฮ็ดได้
<laughs> โอ้โธ่ ขาจนสั่นข่อยก็ได้
ไปเป่าสาลี่มาได้ขึ้นอีก
เออบ่ให้จุบ่าสิไปให้สิไปขึ้นซ้อนกันเนาะมันทึบเลยหั่นน่ะจ้อย
หลังจากที่เสร็จกิน
เดี๋ยวไก่งามเนาะ
เฮ็ดแต่ม่อมอยู่ติ
ยังมาในพื้นเรือนน่ะ
จักเป็นหยังอ่ะนะอู้ไผ
ยังอะนะ
จักมันอู้ผู้ใดน่ะ โอ้ยเนาะว่ะ
คักอีหลีนี่เนาะ
บ่ได้หาซื้อค่ะ
บ่แพงหรอกสบุญเด้
บ่ได้
น้ำแสนน้ำไหลนี่แหละ
โอ้ยว่าเสียอยู่ว่าบ่แพง
เอาแสนประมาณหลักแสนนี่แหละ
เจ้าบ่คือจักได้บ่
ก็อยากได้อยู่ข่อยบ่มีเงินบ่ฮอดแสนนี่แหละ
เจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้
ข่อยสิไปฮักกดมาพกโทรศัพท์ข่อยมันฮ้อน
โอ้ยก็ว่าก็บ่แล้ว
มันฮ้อน
เอาลนดิเอาลนเอาลน
ตั้งโทรศัพท์สิหา
แม่น
ชื่อโดนว่าเอง
เออชื่อโดนชื่อโดน
มา
บินโดด
เออ จังหน่อยก็ได้ห่มแหละ
มาเจอนะโอ้บักหลานะ อย่าขึ้นลูก
ขึ้นน้ำเด้อ ฮะตัวฮ้อนแท้
บ่ได้พอได้
คือว่าอันไปเอาอันนั้นบ่มื้อเช้านี่ น็อตบ่
เอาน็อต มันบ่พอ
เท่าไรซื้อเพิ่มอีกเท่าไร
30บ่หลายปานใด
30,000
โดย
โดยซื้อเพิ่มอีก 30
เฮ็ดบ่อนอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขนมก่อน
พอบ่บัดนี้ไล่มาเพื่อตัวนี้เลยบ่ โดย
มันยังรอบโตนี่ตัวข้อ
ตัวครอบบ่
ไปก็ตัวจริงแล้วสิขึ้นเด้น่ะ
อ๋อ
แล้วเสียงเอาเอ็มร้อยขึ้นให้สร้าง
<laughs>
ระวังนะบ่สิง ห้อยไว้ก่อน
เด้ห้อยไว้อันนั้นหัว
จริงเราก็จะขึ้นเอา
แล้วอย่าขึ้น
<laughs> แล้วก็อยากได้วิวกันแล้ว
แล้วก็จะขึ้นลงมุมสูงพุ่นน่ะ
<laughs>
แล้วก็จะขึ้นคือกัน
เราก็จะขึ้นเพื่อนแล้ว
โอ้
โอ้เราบ่ได้ย้านเลยเนาะ
โอ้
เราบ่ได้ย้านคือเฮาเลย
แล้วบ่ได้คือเจ้านะว่าแซ่
คนละเรื่องกันเลยเนาะ
ถ้าว่าบาทแล้วยืนค่ะ
เป็นสร้างได้อยู่ได้
โอ้แม่ว่าแอนเฮ็ดห่มน่ะพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ได้ไวดิห่มนี่เนาะ
อ้าวบ่สิ
แล้ว FC ให้เด้อไปตัดไม้เพิ่น
ระวังนะบ่สิ
มาแล้วคนใหม่เด้อ
จะไปก้นมาเนาะเดี๋ยวว่าจะไปตัดจะไปก้นมาเงาเลยเนาะ
ก้นมาเบิ่นเหงาเลย
ปลูกอยู่นี่เลย
ปลูกเลย
ปลูกเอาห่มเลย
เออ
ปลูกเอาห่มอยู่นี่เลยเพิ่นว่า คักเด้ดี
เฮ็ดได้ซั่นเนาะพี่น้อง
ต้นไม้เคลื่อนที่ได้นี่
ทำไม
บ่เราไปมุมนั่นเราก็สิย้ายไปอีกบ่จัก
แบบว่ามันแดดนะอยากให้พ่อพี่น้อง
โอ้ ย
FC เบิ่งทุกมุม
โดย
โอ้คอยแบบขาสั้นเลย
โอ้ ย่านบ่บ่สิง
มันมาแต่ทางใดเนาะทางนั้นเนาะ
ต้นไม้เคลื่อนที่
ตอนนั้นคือบ่มีผมมีหยัง
<laughs> ตอนนี้คือใหญ่ไว้เลยพี่มีผมไหม
ข้อยบ่อยากเว้าข้อยปลูกนะ
เนาะ
บ่ย้านบ่บ่สิง
จับเลยบ่สิงเด้อ
โอ้ผู้เอาแขนกายอันโตนั่นเชยได้ล่ะเห็น
เราบ่ย้านเนาะ
คักๆพี่น้องเอ้ย
คือเฮาโดขาสั่น
เอาเว้าบ่ได้เด้เนาะ
หาเบิ่งเนาะ
มีมันทันออกเลยเห็นแล้ว
แม่นบ่
เมื่อวานนี้ว่าจะย่างเข้าป่ายังเห็นเห็ดเพาะเลยเห็ดเพาะเลยเห็ดเพาะก็มีแถวนี้น่ะ
เฉพาะหนังบ่บ่แซ่
เห็ดเพาะไผ่นะ เพาะไผ่
บาดนี้ได้ยิงแล้วบาดนี้ได้
อ๋อผู้
ตำดิบเนาะ
ถือว่าเข้าง่ายอยู่ได้นี่เนาะจอดๆจอดๆว่าซะดีเดี๋ยวซ้ำขึ้นเอาไปซื้อนี่เนาะ
ครับพ่อ
โอ้ยตอนขาไม่ตั้งกล้องเพิ่นดีเนาะ โอ้ยเอาข่อยอะไรซ้ำนี่
ชุดเหรอ
ชุดจะได้ดิ
มันจะเตี้ยบ่
บ่ได้มันซ้ำนี่
บ่แม่นว่าข่อยเตี้ยแล้วเพิ่นมาซั่นนี่
เจ้าจับซอยที่พ่อคนที่ลงมา จับ ตอนบนบอลบาทไปลงเงินบ่
เห็นขึ้นบ่มาเสียนะ
โอ้โหขึ้นมาอีกแล้วข่อยกะ ข่อยบ่เห็นคือของข่อยบ่ถึงคือเพิ่นเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้ถือว่าลงง่ายเนาะจืดๆแค่เดียวเนาะ บ่ได้แพ้เหือแพ้แห้งปานใดเนาะ
ขึ้นไปสบายแล้วบ่
เบิดไปจักก้อนได้พอแป๊ด ยังบ่ทันได้เบิดบ่ยังใช้ก้อนแต่เช้าอยู่ ถือว่าคุ้มอยู่นะเนาะ
ได้ก็แล้วนะเนาะมื้อเนาะ
แล้วมื้อนี้
ของผ่านงานแล้ว ผ่านแล้วนะของผ่านงาน
มัน น้ำก๊อกพ่อก็ทางไปเรียกกันเรื่อยๆบ่พ่อ ทางแบบมีชุดยุ่มเลยบ่
สูบไปที่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เอาหมวกนะมาให้ข่อยบ่ได้เขาอะ
บ่
กวบ
โอ้หมวกกวบได้บ่
เห็นเลยเด้แต่ว่าของโครงการกับบ่โครงการก็บ่ได้บ่ผ่าน
โอ้ตอนแรกมันสิบ่มีหมวกนั่นบ่
ฉันก็บ่เห็นเห็น
แต่ก่อนกับทางคำเจ้าได้ติครับบ่ค่อยบ่เห็นหมวกตัวนี้บ่
มักตัวหมวกนี่ได้ตัวจังเว้ากัน ไปเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
ไปหาหลอกหมวกมาให้ค่อย
บ่มีหมวกมันก็บ่ได้ดอกบ่เนาะ
แม่งกันอื่นคันเลย
ติดใจหมวก ก็สิใส่ไว้ได้น้ำเนาะ ใส่ไว้ดี
มันมีมักหิน
เพราะว่ากับเฮาเป่าวานนี่ก็แบบเป่าจนมันใสเลยวานนี่ มันโดด
เป่าบ่อึดน้ำเนาะเอาเต็มที่
บ่พออะไรก็ดูดว่าแล้วติว่า
เบิ่งคือว่ามันเบิดหน่อยบ่ต่ำกว่า7พุยได้นี่ในหันยัง6เลยนี่
โทรศัพท์จะบ่ฮ้อนบ่ว่าทะเล
เขาแต่ว่าเฮามันโฟมมันทอใหญ่แหละคือว่ามันบ่เบิดหลายแท้ปาดโท มันไหลเสีย
โอ้คักเนาะพอดีเป๊ะบ่หมวกมันใหญ่ที่บางอันบ่ได้ใหญ่ไปซี่ได้ บางอันก็น้อย
บ่พวกรุ่นน็อตเหลืองมันเป็นน็อตเหลือง
ๆโอ้
หมวกใหญ่
ระวังมือเด้อ
อันกันนี่ก็สองแล้วว่ะกันเทิงอันนึงกันลุ่มสังกะสีอันนึง
ถ้าแต่เงี้ยทั้งเทิงหรือทั้งเบิ่ง
มาพอเอาขึ้นทั้งอันนั้นโลดถึงกวบขึ้นมาพอมันแก่
มอแต่เงี้ย
นั่นเจ้าผู้นึงพึ่งแล้วมันสิบาดมือ
มอแต่เงี้ยทั้ง
ขึ้นทั้งแผ่นโลด
เอามาเป็นแผ่นเลยบ่ต้องพับ
บ่พับ ยัดบัดผู้นึงปะผู้ยังแล้วมันดีด
มันสิบาดเฮาเนาะ
มันสิ
จับไปใช่ไหม
เอาก็ยกขึ้นบาท
แผ่นสังกะสี อย่าเหยียบหลายเด้อมอเตอร์นี่ทั้งเทิงทั้งรุมรถบาดตีนเจ้าของน่ะ เพราะว่าแผ่นมันสิเบิดไปเบิดไปเรื่อยมันก็สิอ่อนไปอ่อนไปเด้ แต่มันหัก
งามงามแผ่นที่สองเนาะ
แดงต้องครับนี่เนาะ
แล้วก็ใส่คิ้วใส่บ่า
ครับ จะถูกจะเพลงคอยแดงไว้ก่อน
พี่ถอยออกมานอกพี่ว่าบ่ใช่ดิถอยตัวสังกะสีออกมานอกพี่
ตัวนี้บ่
เวลาเฮาก็จับซัดขึ้น มันจังบ่เฮาจังบ่ได้เหยียบอะนะบ่ถอยออกไว้แผงมันรถ
เอามันซ่อนกันที่ได้
บ่ซ้อนก็ถอยออกมาเลยนะ ยับออกกันนะ เฮาจังบ่ได้เหยียบไปแล้วเฮายกขึ้นน่ะนะจังว่าบาดมันจ่อไปเบิดไปเบิดไปแล้วน่ะมันสิเหยียบลุบเลยบ่ได้ มันหน่อยแผ่นน่ะ บาดมันหน่อยแผ่นมันลุบเลย
ย้ายออกจากนั้นล้นกันนะ
เออบัดนี้เฮาซัดขึ้นสิเลยบัดนี้เฮาก็เหยียบพี่บัดนี้
ก็มาแก่ถูกันแล้วมันขูดสี
เอาออกบ่สิบ่สิง
ย้ายออกบ่
ย้ายออก บอกว่าไม่ใช่แหละอุ้ย
โอ้แผ่นใหญ่คักอีหลีเนาะ
แผ่นใหญ่อีหลีมุ้งมาหนึ่งเกือบแล้ว
หกแผ่นคือกันบ่
หกแผ่นคือกันเลย บวกขึ้นไปที่เบาสิง เบาสองแผ่น
โอ้แดงคักอีหลีเนาะ
แหลมคักเลย
แดงต้องอยู่
แดงเนาะพี่น้องโอ้ คัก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  ต้มแล้วฝนตกมาเลยฝนมาเลย ฝนมา
ลงมาเลยบัดนี้
มาล่างเลยมาล่างเลยฝน
ลุงแหละ
เออ คักอีหลีเนาะนี่เนาะ
เห็นไหม
คักอีหลี
เห็นคักไหนสังกะสีอะ
นี่แหละ
สังกะสี
ตารางนี่แหละ
สังกะสี สังกะสี
คักอีหลี
เอ้ย
คักอยู่บ่ คักอยู่
หนูแหล่งเข้าไปในเงิน
หนูมีหนูว่ะ
หนูแหล่ง
เออ
คักอยู่
คักคักคัก
แดดร้ายแดดร้าย
เอาเริ่มมุงทางหน้าได้บัดนี้พี่น้องเลยเนาะ ขอบกลางมันแต่ตัดกันเนาะกับสีนี่เนาะใส่ขอบแล้วมันตัดกันเนาะ
ใส่คิ้วมันแล้วคือเนาะ
<laughs> มันตัดกันเด้ เอองาม
บ่แซนว่าสิเก็บไว้เพื่อนเฮ็ดข่อยสิเอาสีนี่แหละนะคือแก้วแท้
คืองามแท้เนาะ
งามเนาะ
มันตัดกัน
ต้องออกแอกกระทัดหัด สีกระตัดกันคักอีหลี
งามเลย
150,000บ่แม่
150,000
ฝาปิดนะฝาละแสน
สองพาเนาะ 200,000
เออ แต่เก่าก็ว่านั่นแหละ
นี่มีห่มเด้อบาด
โอเคโอเคตอนนั้นแหละเรียกจังว่าน้ำเพิ่น
ลองนะแม่ผล
แม่งน่ะ
สิสั่งอันน่ะ ท่อห้องน้ำมาให้เพิ่น
โอ้ นี่
ข่าวดีบ่
เงินบ่เงินที่เหลือที่แรกๆว่าสิเอาใช้นี่แหละที่นี่ แม่คนที่ขอเงินมาทางมาถามหั้นนะ
อ๋อที่ว่าเดือน2,000บ่
แม่น2,000น่ะเพิ่นว่าถ้าบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเพิ่นให้ซื้ออันนั้นมาปะไว้เพิ่นว่า
เข้าห้องน้ำ
ซื้อท่อห้องน้ำมาปะไว้ บ่แม่นก็เลยจะทำตามจุดประสงค์เพิ่นบอกหั้นนะ
เอาซั่นก็ได้
ว่าที่แรกๆว่าสิเอาสมทบตัวนี้เนาะแต่ทีนี้ทางแม่เพิ่นว่า เอาเงินให้มันแล้วเบิดเลยหั้นนะ
เพราะว่ามันก็ แล้วบ่ได้เนาะ
มันก็ ทำมาแล้วแหละเนาะอันนี้ก็เลยเพิ่นก็ว่าทางมาถามบ่แม่นก็เลยคิดว่า เอาท่อมาปะไว้ให้เพิ่น ถ้าว่ามีงบประมาณก็ไปต่อ
เงิน อันว่าตัวอันนี้เด้เช้านี่เด้
ฮะ
เงินซื้อน็อตเช้านี่
เงินซื้อน็อตนะ
เงิน
30
30,000เนาะ
30,000
เพราะว่าใช้มาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิเอาเงินไปเงินสร้างคือเงินเจ้า
เงินข่อย
เงินเจ้าเนาะ
โดย
<laughs>
เพราะว่าบ่ได้จกเงินส่วนที่อันเงินผู้ใหญ่เพิ่นมาเฮาก็บ่ได้จกเฮามีแต่เอาเงินเฮาออกก่อน
เอาไว้ต่างหากเนาะ
นั่นแหละโอเคบ่โอเคแล้วบอกเขา
ก็ไล่จักหน่อยเบิ่งก่อน ลงมาแต่พุ่นจังไล่จักหน่อยยันเงินบ่พอ
เดี๋ยวยังคุยกันใหม่เนาะ
แม่น
ไปซะพี่น้องเฮาจะคุยกันใหม่บัดนี้เนาะ โอ้ได้ห้องน้ำแล้วก็ ผู้หนึ่งซื้ออย่างหนึ่งผู้หนึ่งซื้ออย่างหนึ่งสิเนาะ
ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยว
สมทบกันเข้ามา พี่น้องเอ้ย
ได้บ่สิง ดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจอยู่
<laughs> ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็สิมีแต่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย บ่ได้เข้าปลาเขียวแล้วบัดนี้เนาะ ห้องน้ำปลาเขียวคือสิ ยังใช้อยู่เนาะช่วงนี้ถ้าได้มีห้องน้ำเด้
เอาขอตัวไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะ
ห้องน้ำปลาเขียวไปก่อนช่วง
เขียนความคิดความเห็นเข้ามาหา นำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเรื่อง เกาะเกยตัวนั้นออกพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ